มาครับทุกท่านมาต่อกันเลยกับ chapter สุดท้ายนะฮะ เกิดอะไรขึ้น ตัวการหญิงหายไปแล้ว แถมห้องสุญญาคารก็อย่างกับเป็นไข้เลย เราแฮกมันสำเร็จแล้ว ชิบะตะส่งตัวการหญิงไปอีกเส้นเวลาแล้ว มันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว ข้าได้เริ่มการรวบรวมเน็กซัสแล้ว ตอนนี้มันจะแยกส่วนเป็นบางครั้ง จิตของเฮรัสจะแยกตัวออกจากแก่นของเม ไม่มีนางแล้วพวกเขาก็คงอยู่ได้ไม่นาน เน็กซัสกำลังทุกข์ทรมาน เราแค่ต้องต้านทานเอาไว้ ข้าต้องหาอะไรบางอย่าง แหมถ้าจำไม่ผิดมันจะให้เราไปสู้กับคนร่างเงานะฮะ น่านไง <laughs> เจอกับคนร่างเงานะฮะ แต่โชคดีที่เราเอาไอ้ดาบยักษ์มาเล่น เพราะว่ามันแบบเนี่ย ผมแบบยังไงอะอธิบายไม่ถูก นี่ มันรุนแรงยังไงวะ อุ้ย โดนปัด เอ้ย เอาเฮ้ย ไม่ทัน อุ้ย เจ็บ อุ้ย รุนแรง เอ้ย ได้ไหมนะ เอ้ย โอเค ได้อยู่นะฮะ เกือบไป มาครับ รอบเมื่อกี้เราประมาทไปหน่อย <laughs> ผมนึกว่าจะอยู่เว้นๆกับเขาได้ อุ้ย เปิดมามันชาโดว์อัดเลยฮะ เขาชาโดว์มาแล้ว ชาโดว์กลับไปจะเป็นไรเปล่า โอเค เว้นระยะสวยๆแบบนี้แหละ อุ้ย เกือบล่วง อุ้ย โอ้โห มันใช้เหมือนเราเลย พระเจ้า โอเค ได้อยู่นะครับ เกือบไม่รอด ตามสเต็ปนะฮะ เวลขึ้นมากระจี๊ดหนึ่ง เจอแล้ว ภาพจำลองของโลก ห้องสุญญาคารเก็บชาโดว์ไว้ในภาพจำลองพวกนี้ สักชิ้นหนึ่งนี่แหละ เราต้องหาเขาและต้องหยุดมายั้งมัน นานามิ แต่มันไม่ได้ผลหรอก และเจ้าก็บอกเราเองว่าห้องสุญญาคารมัน อย่าให้ได้กังขาในตัวข้านะเจ้ามนุษย์ สติปัญญาของเจ้าอาจจะน่าทึ่งในหมู่ของพวกเดียวกัน แต่ข้าฉลาดกว่ามนุษย์ เหมือนข้าคิดเร็วกว่า100 เท่า มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ชาโดว์จะไม่หลบหนีไปจากห้องสุญญาคาร เขาคิดว่าสเฟียร์หายไปแล้ว หรือไม่ก็ไม่มีอยู่ ไม่อย่างนั้นเขาคงไปจากที่นี่นานแล้ว ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่งแหละ ชิบะตะ ค้นหาและโหลดภาพจำลองที่ประตูแห่งเงาไม่เคยถูกเปิดออก และรอเราเดี๋ยวเราจะกลับมา เป็นสถานที่ที่แปลกนักข้าไม่เชื่อว่ามันจะมีจริง เจ้าเข้าใจถูกแล้วเด็กหญิงโนแมดมันเป็นภาพจำลองไม่ใช่โลกจริง เด็กหญิงโนแมดงั้นหรือทำไมเจ้าเรียกข้าเช่นนั้นล่ะ ชิมีคนอยู่ที่นี่ชายคนหนึ่งกับพวกเขาดูไม่เป็นมิตรเลย โอ้ไม่ต้องห่วงพวกนี้หรอกพวกเขาอาจโจมตีเรา 2-3 ครั้งแต่พวกเขาไม่ใช่คนจริงๆมานะฮะภาพสะท้อนของลิง มา พลาด โอ้ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะแชปนี้ว่าจะได้สู้กับอีตูซึ่งผมจะไม่เอาหมัดไปตีกับมันอีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับเอาเป็นว่าใครอยากเห็นตอนผมเอาหมัดไปสู้กับชาโดก็ไปดูในคลิปเก่าๆแล้วกันนะฮะเพราะผมยังไม่ได้ลบนะฮะ สับได้อยู่ เรียบร้อย ผมจะเอาอาวุธไปตีกับมันเลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ เมื่อกี้สะอึกนิดหน่อยนะครับขออภัย มาบอสตัวที่2อุ้ยไม่ทัน โอเคเขาเข้ามาใกล้เราอยู่นะฮะ อย่างนี้ก็สวย อุ้ยไม่ได้วะ <laughs> เกือบละ มันคิดที่ข้อด้วยแหละผมเลยเสียวๆหน่อย โอ้ อย่างนี้แหละสวยลาก่อย <laughs> แตก เรียบร้อยนะครับเวลครึ่งหนึ่งของ40อะอีกนิดเดียวนะฮะ แม่ง ชายผู้นี้เป็นใครกันทำไมเขาถึงโจมตีพวกเรา นั่นคือคนที่ครั้งหนึ่งชาโดว์และเมย์เคยรู้จักพูดให้ถูกก็คือภาพพจน์ของเขาที่สองคนนั้นจำได้มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรจริงๆหรอก เรื่องสำคัญกว่านี้ก็คือทำไมประตูไม่เคยเปิดในโลกนี้เราต้องหาชาโดว์ให้พบเขาอยู่แถวๆนี้แหละสักที่ นานามิเจ้าถามคำถามนั้นอย่างกับว่าเจ้ารู้คำตอบอยู่แล้ว ข้ารู้อยู่แล้วห้องพยายามเข้าใจวิธีการป้อนจุดจบของโลกมันก็เลยสร้างภาพจำลองต่างๆออกมานับพันแบบและภาพจำลองนี้คือคำตอบ เพราะไม่มีชาโดว์ที่นี่ไม่มีประตูใดๆถูกเปิดและเพราะแบบนี้นั่นก็เลยไม่มีทั้งพลังงานเงาในโลกนี้ อ๋อไม่แปลกทำไมใช้ชาโดว์ไม่ได้นะฮะ โลกใบเดียวที่ชาโดว์จะยอมรับก็คือโลกที่เขาไม่มีตัวตนอยู่เขาเป็นคนก่อปัญหาที่ตัวเองพยายามแก้ ดูสิมีชายอีกคนที่นี่ทำไมเหตุใดเขาถึงโจมตีเราล่ะมนุษย์ภาพมายาทั้งหมดนี่กำลังรอเล่นงานเราอยู่เหรอ พวกเขาแค่ไม่มีหน้าที่อื่นภาพจำลองที่นี่มีไว้เพื่อทำให้ชาโดว์สงบแน่นอนว่าเน็กซัสสร้างแบบของมันขึ้นมาจากหลายๆองค์ประกอบ มาครับบอสตัวที่3แหมแบบที่3จะพูดอย่างนี้สิเพราะว่าเราเล่นมา <laughs> เปลี่ยนตัวมา4ใช่ไหม ผมก็ไปเปลี่ยนหมวกกับเปลี่ยน แต่หมวกสิชุดอะไรผมก็ใส่เหมือนเดิมนะฮะ มันใช้พลังงานเงาไม่ได้นะฮะจากที่อธิบายข้างต้นเมื่อกี้ ได้อยู่อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะฮะมันจะเป็นนานแต่โลกของแบบตอนเราตี Shadow ตอนสุดท้ายเนี่ยฮะเพราะว่า Shadow มันมีเกาะนะฮะ แต่ก็แน่นอนผมได้เตรียมอาวุธที่พร้อมจะรับมือกับมันแล้วนะฮะ แต่ว่า <laughs> ผมจะไม่ขอใช้หมัดนะฮะเพราะว่าชุดเซตที่ผมอยากได้ไอ้ชุดมังกรน่ะมันยังไม่มานะฮะถ้าสมมุติชุดมังกรมาผมก็อยากจะโชว์เล่นหมัดให้ทุกคนดูนะฮะแต่ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะฮะมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมโชว์ใช้หมัดเล่นกับ Shadow แบบขำๆอยู่นะฮะอันนั้นก็คือเล่นแบบไม่ซีเรียส <laughs> และอันนี้ก็ไม่ซีเรียสเหมือนเดิมนะฮะแม่ เรียบร้อย ไม่รอด โอเคเล่นอีก2ตัวก็น่าจะขึ้นเวลแล้วนะฮะ2ตัวหรือตัวเดียวเนาะ <laughs> พวกเขายังไม่หยุดมีพวกเขาอยู่อีกที่ทางเข้า เราต้องจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเวลาไม่เคยท่าเจ็ตคิซุเนะช่วยคุ้มกันขณะเราไปตามหาชาโดด้วยส่วนทายาทให้มากับข้า อิตูในสภาพนี้ช่วยอะไรไม่ได้มากงั้นข้าจะเอาเขาไปกับเราด้วย ขอบคุณได้ยินอย่างนั้นข้าก็สบายใจเยี่ยงนัก เจ้าจะมาหรือไม่ โอเคครับเหลือบอสอีกแค่2ตัวเท่านั้นก็จะจบเรียบร้อยแล้วนะฮะ chapter นี้ ข้าจำที่นี่ได้มันคือเส้นทางสู่วิหารสเฟียร์แต่เจ้าบอกว่าจะประตูหรือสเฟียร์โลกนี้ก็ไม่มีนี่ อ้าวมันยังไงเนี่ย ทำไมที่นี่ถึงมีวิหารได้มันปรากฏในโลกที่ประตูไม่เคยถูกเปิดได้อย่างไร มันไม่เคยมีตัวตนจนกระทั่งเรามาถึงเน็กซัสกำลังล่มสลายภาพจำลองนี้ก็ด้วยโลกนี้กำลังเชื่อมเข้ากับความเป็นจริง โอ้โหความจริงกำลังจะปรากฏนะฮะ แต่ว่านะเจ้าเห็นว่าเงามืดมิดนั่นหรือไม่มันคือพวกผู้พิพากษาและไม่ใช่คนธรรมดาด้วยพวกมันคือตัวการและกำลังตามพวกเรามา อ้าวมีคนตามเดี๋ยวบอสอีก2ตัวนะฮะตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับผม พวกมันรู้สึกว่ากำลังเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นแถมตัวการหญิงก็คงจะกลับมาในไม่ช้าด้วยเราต้องรีบซะแล้ว โอเคจบตัวนี้ก็ได้สู้กับชาโดว์แล้วนะฮะ มานะครับสู้กับตัวการก่อนยกต่อไปก็สู้กับชาโดว์นะฮะ ผมก็ไปเอาอาวุธธรรมดามานะเป็นอาวุธเคียว นี่ เรียบร้อยหมุน นี่อาวุธยาวนะฮะ เล่นง่ายๆ คิติคอมาซับเรียบร้อย <laughs> ตุลาการสีดำชอบชุดมันอะชุดสวยดี ฮึบ แม่ ชุดมันก็ชุดเดียวกับเราเนี่ยฮะแต่ว่า skin ไม่ใช่อันเดียวกันนะครับของเขาเป็น skin ธรรมดา หมุน ทีมทันไหมโอเคทันอยู่ เฮ้ยไม่ทันอะ โอเคได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนนะโดนนะผมโดนนะ โอเคเตะหัวอยู่ เรียบร้อย ยังไงยังไง ชาโด ฮ่า มาฮะเล่นอีกตัวเดียวก็จบแล้วตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากแล้วนะฮะ ดึกมากแล้วตอนนี้ สำเร็จแล้วทำได้ดีมากโพซิมาทายาทชาโดข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าต้องมีชื่อจริงชื่อจริงของเจ้าก็คือจริงๆแล้วเจ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งสินะ อะไรนะนานามิพูดเรื่องอะไรของเจ้านะ เขาอยู่นั่นไงเจ้าเห็นเขาไหมชาโดเฮ้ยชาโดมาสเตอร์ชาโด พวกเจ้าเป็นใครกันต้องการอะไรกับข้าข้ารู้จักพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอแปลกนักทีแรกก็มีวิหารปรากฏขึ้นมาและตอนนี้ก็มีพวกเจ้ามาอีกทั้งหมดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ชาโดรอยแผลเต็มเลยนะ มาสเตอร์ชาโดในสุดแล้วก็พบท่านแล้วฟังให้ดีนะโลกนี้ไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ภาพมายาที่คนอื่นสร้างมาหลอกท่าน ในโลกจริงผู้คนใช้ sphere กันตามใจชอบท่านถูกหลอกแล้วมาสเตอร์ชาโด เพ้อเจ้ออะไรกันหญิงเหล็ก sphere น่ะเดี๋ยวนะข้านึกอะไรบางอย่างออก ประตูแห่งเงาท่านเปิดพวกมันออกแล้วพลังงานเงาก็ท่วมท้นโลกนี้มันอยู่ในกระแสเลือดของข้าด้วยเช่นกันข้าเป็นเครื่องจักรที่มนุษย์สร้างขึ้น ท่านอยากจะแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดไปแต่พวกเขายับยั้งท่านไว้ไดนาตี้กำจัดวีเจียนและหอคอยผู้สละบัลลังก์ของพวกเขา องค์หญิงน้อยโมอิระถูกสังหารท่ามกลางผู้สละบัลลังก์คนอื่นๆเพื่อปกป้องไม่ให้พวกวีเจียนผงาดขึ้นมาได้อีกครั้งและท่านก็ถูกขังไว้ในกรงความฝันนี้ แต่ท่านก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลจริงไหม ตอนนี้ท่านก็เข้าไปในวิหารและถามกับตัวเองเถอะว่าโซเฟียอยู่ที่ไหน มารอบนี้เราต้องสู้กับชาโดนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ข้าพานางมาหาท่านแล้วเขาเป็นทายาทของท่านจำได้หรือไม่นางคือเหตุว่าทำไมเมธผู้เป็นคนรักของท่านถึงต้องตายท่านแก้แค้นนางได้ที่นี่และบัดนี้ เอานี่มันเอาเรามาเชือดนี่หว่า โอ้โห โคตรชั่ว <laughs> มันเอาเรามาเชือดครับทุกคน แม่ อันนี้ผมก็ตัดมาเลยนะครับคือพลังมันไม่พอนะฮะผมก็เลยต้องรออีเวนต์ใหม่นะฮะซึ่งแน่นอนครับผมก็ได้ของมา โอ้ยคอมโบเขาหนักจริง โอ้ยหนักหนักหนักมาก โอเคเกาะก็แตกแล้วฮะ คอมโบเขาหนักจริง อุ้ยได้อยู่ได้อยู่พยายามเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยโอเค อีกรอบนึงอีกรอบนึงสวยเกือบนะฮะเมื่อกี้แรกเลือดเลย นานามินี่แบบ <laughs> โคตรเหวี่ยมเลยนะฮะแม่งเอาเรามาเผา แหม มันหลอกเรามาหาชาโดนะครับให้ชาโดฆ่าเราโอ้ย เรียบร้อยโดนคอมโบจนได้ โอ้โหคอมโบ6อันเลยอ่ะ มา สับ ตรงนี้แหละสับรัวนะฮะ รัวเลย ค้างได้เลยถ้าเกาะมันแตกแล้วนะฮะใช้อาวุธของวีเจียนไออาวุธของชาร์กอันนี้มันง่ายแบบมันง่ายนะฮะ มายกที่3นะครับผม ไปหมุน เรียบร้อย ฮึบอุ้ยชาโดไม่ทันว่าจะลองของซะหน่อยเรียบร้อยนะฮะถ้าผมพลาดอันแรกอันที่2ก็น่าจะใช้ไม่ทันแล้วนะฮะ อุ้ยจุ๊บ ท่าบีบอย โอ้โหบีบอยยังลดแค่นี้โอ้พระเจ้ามาชาร์จตีไป เอ้ย นึกว่าจะบล็อกได้ กอดแตกแล้วก็ล่วงไป ใช้อาวุธของชาร์จนี่มันเล่นง่ายจริงๆนะฮะเรียบร้อย <laughs> จบเรียบร้อยนะฮะ chapter 2สัปดาห์ต่อไปทุกคนก็ได้ดูตอนจบกันแล้วนะฮะสำหรับ chapter นี้นะไม่ใช่ตอนจบของเกมนะครับทุกคน แม่ ข้าไม่ได้คาดหวังเรื่องอันดีอันใดจากเจ้านั้นนามิข้าไม่ประหลาดใจเลยสักนิดแต่สาวจิ้งจอกไม่คู่ควรกับการทรยศเช่นนั้นอย่างแน่นอน ทรยศงั้นเหรอโอ้ยนั่นมันคำกล่าวหาลอยๆไว้นะแล้วคิซุเนะล่ะอยากให้ข้ารักนางตอบแต่ว่าข้าทำให้ไม่ได้นะขออภัยแต่รหัสโปรแกรมของข้าไม่รองรับกับเรื่องแบบนั้น พักหายใจนิดนึงนะครับทุกคน ข้ามีตัวตนในโลกบ้านเกิดของเจ้านะรู้ไหมที่นั่นข้ารู้สึกรู้สาได้แบบคิซุเนะแล้วก็เหมือนที่นางเจอที่นี่แหละผู้สร้างดูแคลนข้า พอกันทีมาสเตอร์ชาโดให้ข้าช่วยท่านเถอะตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าท่านเอาชนะทายาทตัวเองเพียงลำพังไม่ได้แต่ข้าแข็งแกร่งกว่านางโอ้จริงเหรอเดี๋ยว chap ที่3เราก็ได้สู้กับเขานะฮะ <laughs> ข้ามาเพื่อพาท่านกลับไปจากที่นี่นะมาสเตอร์ชาโดมันยากอยู่แต่ว่าข้าก็จะทำให้มันสำเร็จกรอบความฝันนี้กำลังพังทลายแล้วจริงไหม ผมไม่พูดโกงเพราะมันรู้สึกแปลกๆนะครับ <laughs> มาเถอะข้าจะพาท่านไปยังโลกจริงเหล่าวิเจียนกำลังรอท่านอยู่เครื่องเร่งอนูอยู่ในมือเราแล้วการชำระล้างรอเราอยู่โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะฮะสัปดาห์หน้าก็จะเป็น chapter สุดท้ายในโลกอีตูนะฮะเราก็ต้องรอกันยาวเลยจนกว่าเกมจะอัปเดตโอเคผมไปแล้วบ๊ายบาย